ไปไปตัดหญ้ากัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบระหว่างใบวงเดือน สิบหก ฟัน กับใบปังตอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานจริงกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาสรุปให้ฟังว่าหลังจากใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อเพื่อมาใช้งานกันนะครับ การสรุปการใช้งานเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงหลังจากการใช้งานแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์นะครับ ไปเปลี่ยนใบเสร็จแล้วไปทดลองตัดกัน เดี๋ยวมาต่อด้วยใบปังตอเลยนะครับ เปลี่ยนใบแป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ลุยต่อเลยครับ สรุปหลังการใช้งาน ตัว สิบ นิ้ว สิบหก ฟัน เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับ การทำงานถือว่าอเนกประสงค์ตัดหญ้าได้ดี ไม่ทำร้ายหัวเกียร์ คือมันไม่ปะทะโดยตรงครับ มันเป็นเพราะว่ามันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับ แต่การรัศมีการกินหญ้านี่ก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างช้ากว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือเวลาเจอต้นหญ้าแข็งๆ ต้นไม้ พวกกิ่งกระถิน ต้นกระถินอะไรพวกนี้ครับ สบายมากครับ ถ้าเปรียบการทำงานก็คือ ไอ้ตัวนี้สามารถอเนกประสงค์คือเพื่อนเอาไปใช้คือตะลุยไปได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ถือว่าบุกได้ดี บุกได้ดี แต่ถ้าหญ้าสูงๆก็ ก็ค่อนข้างจะติดจะพันเยอะพอสมควรนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบปังตอนะครับ คือเป็นใบตรงๆมาอย่างนี้นะครับ ใบตรงๆอย่างเงี้ย ตัดโดยทั่วไปนะครับ เขาจะการกินหญ้าการตัดหญ้าเขาเนี่ยจะได้ได้กว้าง ถ้าหญ้าสูงก็เพื่อนๆก็ฟันสองรอบนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ตัดข้างล่าง ถือว่าทำความสะอาดได้ดีมากเลยครับ ตัดหญ้าเกลี้ยงนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเจอไอ้ตัวที่เป็นหญ้าเครือหญ้าเถาก็จะค่อนข้างพันนะ ตัวแบบนี้ แต่เอ่ออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าไปเจอพวกต้นกระถิน พวกต้นไม้แข็งๆเนี่ย ก็จะค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าเขาเป็นเป็นใบเดียวไงเขาจะฟันอย่างเงี้ยครับ มันจะสถานปักปักปักเนี่ย มันจะทำร้ายหัวเกียร์นะครับ ก็ ลักษณะใบตัดเนี่ยมันจะมีใบตัดหญ้าเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ ก็เพื่อนๆก็ เลือกใช้ ตามสถานการณ์ตามหน้างานครับ เพราะว่าผมคิดว่าทุกแบบอ่ะเขาจะมีจุดดี จุดเด่น จุดด้อยแตกต่างกันไปนะครับ ก็เลือกใช้งานตามสภาพแล้วก็ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ละพื้นที่ ก็ให้เพื่อนๆเลือกให้ถูกต้องให้ถูกกับลักษณะงานที่เพื่อนใช้นะครับ ก็นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นมีเสนอมีอะไรเสนอแนะมาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก็ บางคลิปหรือ บางบางอย่างที่ผมทำไปอาจจะ อาจจะเป็นความความ ความคิดเห็นของผมเอง ก็ ถ้าตรงไหนมันไม่ถูกต้องหรือเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าต่อแล้วครับ